ผลกระทบชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับสถานการณ์โลกรวนหนึ่งในโจทย์ที่ทำให้เกิดภัยพิบัติก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือหลายท่านอาจจะเรียกกันว่า climate change นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถี่และต่อเนื่องนะคะ และในอนาคตค่ะ โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNDP คาดการเอาไว้ว่าปัญหาโลกร้อนและโลกรวนที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้จะทำให้ประชาชนกว่า 130 ล้านคนตกอยู่ในสถานะความยากจน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะคุกคามความมั่นคงของมนุษย์ เพราะว่าจะเกิดการแย่งชิงฐานทรัพยากร เกิดความไม่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตและการพลัดถิ่นของผู้คนจำนวนมากนะคะ ในอนาคตหากว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 2 องศาเซลเซียส ประชากรกว่า 189 ล้านคนจะเผชิญกับความอดอยากค่ะและเมืองที่อยู่บริเวณชายฝั่งก็เสี่ยงอย่างหนักจากสถานการณ์น้ำท่วม เนื่องจากว่าอาจจะเกิดวิกฤตใต้ทะเล น้ำทะเลสูงขึ้นเพราะอุณหภูมิโลกสูงขึ้นด้วยค่ะ สำหรับประเทศไทยในปี 2567 ปีนี้ผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจากสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง และการดำเนินงานของเอกชนรวมถึงหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องถูกร้องเรียนไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือเรียกย่อๆว่ากสม.อย่างต่อเนื่องนะคะทำให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้หยิบประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาทำการศึกษารวบรวมข้อเสนอจากภาคประชาชนแล้วก็จัดทำเป็นข้อเสนอแนะต่อร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือเรียกย่อๆว่ากฎหมายโลกร้อนที่กำลังเคลื่อนกันอยู่กสม.มีการลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนใน 5 ภูมิภาคค่ะก่อนที่จะมีเวทีสรุปผลการศึกษาและข้อเสนอแนะจากเครือข่ายภาคประชาชนต่อการจัดทำร่างกฎหมายโลกร้อนสรุปไปเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาเรามีเสียงจากภาคประชาชนที่มีมุมมองสะท้อนถึงการจัดการการทำกฎหมายโลกร้อนส่งเข้ามาด้วยค่ะ
กฎหมายกี่อันกี่มาตราที่ขัดขวางและเป็นอุปสรรค
เป็นเสือกระดาษครับ
เอ๊ะแล้วกฎหมายเนี่ยเขา จะแคร์อะไรไหม
ไม่งั้นมันก็ทำไม่ได้ครับ
เราจะโยนทุกอย่างให้โลกร้อนแล้วเราก็ทำผิดต่อไป
อีกเรื่องหนึ่งที่นครนายกกำลังโดนตอนนี้ก็คือการสร้างเขื่อนคลองมะเดื่อแล้วก็เขื่อนรอบเขาใหญ่อีก7เขื่อนซึ่งจะทำให้พื้นที่ป่าหายไปเกือบ 20,000 ไร่เอ๊ะแล้วกฎหมายเนี่ยเขา จะแคร์อะไรไหมถ้าตรงนี้ขนาดกฎหมายมรดกโลกเขายังไม่แคร์เลยจะสร้างเขื่อนตรงนั้นได้ครับก็เลยอยากให้ไอ้คำว่าอากาศเนี่ยมันขยายไปเรื่องสิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วยนะครับ
เรื่องพรบโลกร้อนเนี่ย ผมไม่อยากให้กรรมการสิทธิ์ไปให้ความสำคัญมาก เพราะว่าพรบที่ต่างๆที่เราทำกันมากันเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันเตะหมูเข้าปากรัฐครับกลไกที่ประเมินติดตามอะไรเนี่ยผมเป็นห่วงว่ามันจะไม่มีอำนาจจริง นะครับเป็นเสือกระดาษครับเหมือนกับคณะกรรมการ EIA ต่างๆเนี่ย ทำไงให้มีอำนาจจริงนะ
เราพยายามยกระดับเรื่องตัวกฎหมายหรือว่าตัวนโยบายบางอย่างนะครับแต่มันเหมือนเตะหมูเข้าปากหมาเห็นด้วยกับพี่นะฮะว่าสุดท้ายพอออกแบบฟอร์มไปมันก็คือรัฐอีกรัฐหนึ่งนะฮะที่ออกมาตัวพรบที่จะออกเนี่ยที่ด้วยกฎกติกาความพันธกรณีระดับโลกที่มันลงมาว่าไทยก็ต้องทำโดยกสม.อาจจะเป็นโต้ผอหนึ่งเนี่ยอาจจะต้อง มันต้องทำให้ได้อะครับว่า ให้กลไกต่างๆเนี่ยมันถูกฟอร์มใหม่ที่มันไม่ใช่เข้าไปเป็นรัฐอะครับไม่งั้นมันก็ทำไม่ได้ครับ
ชวนวิเคราะห์กฎหมายนโยบายที่เป็นอุปสรรคต่อการ ลดโลกร้อนด้วยนะว่ากฎหมายกี่อันกี่มาตราที่ขัดขวางและเป็นอุปสรรค ต่อการลด โลกร้อนรวมไปถึงละเมิดสิทธิชุมชนในการจัดการต่างๆด้วยนะครับต้องมีมาตรการ ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วกัน
ไอ้มาตรการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันก็ต้องมีมาตรการเชิงบังคับไม่ใช่มาตรการเชิงสมัครใจ มีการนำเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยไปอ้างหลายเรื่องมาก หลายเรื่องนี่อ้างเพื่อ จะไม่ต้องรับผิดชอบอะ คนถล่มเพราะว่าตัวเองไปอนุญาตให้ทำนู่นทำนี่ ก็บอกว่าโลกร้อนพอบอกโลกร้อนปั๊บมันไม่ต้องมีคนรับผิดชอบตอนนี้เรื่องโลกร้อนมันถูกอ้าง ไปในหลายเรื่อง จริงบ้างไม่จริงบ้างใช่ไหมครับเพราะมันก็ต้องควรจริงจังเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้แก้เราจะไม่ได้ไปแก้ที่สาเหตุแต่เราจะโยนทุกอย่างให้โลกร้อนแล้วเราก็ทำผิดต่อไป
โลกรวนเป็นปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญนะคะและสร้างผลกระทบมหาศาลค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวเนื่องและเชื่อมโยงกับกิจการกิจกรรมในหลายประเภทวันนี้สำหรับสังคมไทยเราต้องเตรียมแผนอะไรรับมือในปี 68